จ้าหนูวันนี้เจไม่ได้หยิบ Ishar มา roam แต่เป็นการหยิบ Ishar มายืนในเลนกลางเจเองก็พยายามดูเลนกลางให้ดีที่สุด
ซึ่ง
แน่นอนว่าก็ทำได้จนถึงนาทีที่ป้อมของเลนล่างแตกลง ซึ่ง timing ตรงนั้นก็เป็นเวลาพอดีกับที่เลนบนได้เกิด fight ขึ้น แถมผลของ fight นั้นก็กลายเป็นว่าทีมของโมเจเป็นฝ่ายสูญเสียไปโอ้โห
แล้ว
ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะจ้าฝั่งตรงข้ามก็เลยโถมกันเข้ามาเพื่อที่จะ drive ป้อมกลาง แน่นอนว่าไม่ต้องพูดถึงป้อมบนจ้าตอนนี้ถูกเวเรสไถไปแล้วเรียบร้อย พูดกันตามตรงเจ๊ก็พยายามป้องกันเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายก็ต้านทานเอาไว้ไม่ไหวต้องเสียป้อมกลางไปอยู่ดี แต่ถึงอย่างนั้นทีมโมเจก็ยังคงไม่ถอดใจ พวกเราก็ยังคงพยายามสร้างโอกาสให้กับทีมตัวเองอยู่เสมอ จนกระทั่งจังหวะนี้เองทีมโมเจเนี่ยก็มารวมกันอยู่ที่ Dark Slayer แล้วก็พบว่าฝั่งตรงข้ามกำลังเอา Dark อยู่ แน่นอนว่าเจก็เลยเปิดด้วย ulti เลยจ้า ก่อนที่ลิงจะเข้าไปทุบซ้ำแต่ด้วยความที่ไบรท์เปิด ulti สวนมาพวกเราจึงต้องถอยไปเจจะปิดคิวไบรท์ไปได้
นั้น
ในขณะที่อารามรีบเข้าไปใช้ ulti จับอาดูอินเอาไว้ทีแรกเจก็โคตรลุ้นเลยว่าเราจะทันไหมเพราะตอนที่อารามจับ
ซึ่ง
carry ยังไม่ได้อยู่แถวๆนั้นเลยแต่สุดท้ายพวกเราก็สามารถปิดคิวอาดูอินไปได้แถมตบท้ายด้วยอารามที่สามารถไปสอยไวโอเลตเป็น double kill ของตัวเองไปในระหว่างที่นัวกันอยู่วง fight นั้นลิงก็อาศัยจังหวะนี้ไปดันป้อมกลางส่วนเจ๊กับอารัมเองก็พยายามมาเปิด Dark Slayer ตัวนี้ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าก็งงอยู่เหมือนกันว่า carry ยืนทำอะไรอยู่วะว่าแล้วเจ๊ก็เลยจิ้มไปหนึ่งทีจากนั้นนางถึงจะรู้สึกตัวแล้ววิ่งเข้ามาช่วยกันปิด Dark Slayer ตัวนี้ไปได้นับว่าโชคดีที่ไม่ถูกลัดไปอ่ะนะหนูจ้าทีนี้แน่นอนพวกเราก็พยายามที่จะ drive ป้อมกลางไปพร้อมกับ Dark เพราะว่าจังหวะนี้อย่างที่เห็นว่าอารัมเปิด ulti เร็วไปหน่อยสุดท้ายเลยไม่สามารถ kill ใครได้เลยเดี๋ยวทีนี้อารัมที่จับไปแล้วจะน่ากลัวไหมล่ะจ๊ะก็ไม่น่ากลัวนะสิฝั่งตรงข้ามก็เลยด่านหน้ากันเข้ามาโดยเฉพาะฝั่งของแม่เวเรที่ไม่รู้ว่าไปโกรธมาจากไหนแล้วนางก็เลยเปิด ulti กระโดดเข้ามาก่อนที่จะฟันฉับปิดคิวทั้งลิปโป้กับอารัมไปเป็น double kill ของตัวเองโอ้เห็นแบบนี้เจ๊กับแหวนก็เลยรีบวิ่งเลยจ้า ปรากฏว่าขณะที่กำลังจะ warp กลับไปแล้วนางอารูอินดันเข้าพุ่มมาทีนี้ก็เลยดับอนาถขาพุ่มไปเลยโอ้นิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าเลือดเหลือน้อยก็อย่าประมาท warp ในพุ่มเลยจ้ะเดินกลับบ่อได้ก็รีบเดินกลับไปเถอะอย่างไรก็ดีเจ๊ก็ขิดไปแล้วเรียบร้อยนี้จึงทำได้เพียงภาวนาให้เพื่อนร่วมทีมสามารถป้องกันบ้านได้เท่านั้นซึ่งก็ยังดีที่แต้มบุญของเจ๊ยังคงไม่หมดเจ๊ก็เลยเกิดมาทันว่าแล้วก็เลยรีบวิ่งเข้ามากันบ้านตัวเองเอาไว้ก่อนที่จะรวมกันรุมแจกยำตีนใส่อาดูอินจนนางขิดไป
ตอน
แล้วจากนั้นทีมเจ๊ก็สามารถยื้อสถานการณ์มาได้จนถึงนาทีที่ God Slayer ตัวแรกได้เกิดขึ้นที่จริงจังหวะนี้เนี่ยทีแรกพวกเราก็กะจะโซนพื้นที่เอาไว้รวมไปถึงทำเลนล่างเอาไว้ก่อนแต่จู่ๆอารามก็ flick เข้าไปแล้วใช้ ulti จับนาตยาเอาไว้ซึ่งฮัลโหลถึงหนูจะแหวกเข้าไปถึงแนวหลังแล้วจับ mage ของเขาเอาไว้ได้แต่ในเมื่อยังไม่มีใครตามไปเติม damage ให้ทันแล้วฝั่งตรงข้ามจะขิดไหมก็ไม่สิจ้าสุดท้ายยังกลายเป็นว่าอารามก็เลยขิดไปกลางวง fight นั้นและแม้แวนจะปิดคิวไวโอไปได้แต่ก็แลกมาด้วยชีวิตของตัวเองเช่นกันลิโป้นั้นแม้จะเข้ามาเติม fight ทันสุดท้ายก็หนีไม่พ้นถูกไบรท์ที่ตามมาปิดท้ายเป็นคนส่งกลับบ่อไปก็ยังนับว่าโชคดีที่เจ๊กับลิงยังหนีมาได้ แล้วจังหวะนี้อารัมก็บ่นออกมาว่าจบแล้วขอโทษจ้าจบจบอะไรจ้าเจ๊กับลิงยังอยู่เพราะแล้วพวกเราทั้งคู่พยายามป้องกันอย่างเต็มที่ก็แน่นอนว่าพวกเราสามารถยื้อเวลาออกไปได้จริงยังคอยโซน God เอาไว้จนทำให้ไม่มีใครสามารถเปิด God ได้สักทีแต่ว่าเกมยืนนี้ก็มาถึงจุดพลิกผันไวโอนั้นสามารถสอยลิโป้ไปได้ ไม่ตายจังหวะนี้อารัม flick เข้าไปใช้ ulti จับฝั่งตรงข้ามมาอีกแล้วจ้าไอ้หนูจ้าดูสิจังหวะนี้เจ๊กับ carry จะไปเติมทันไหมก็ไม่ทันนะสิสุดท้ายนอกจากอารัมจะเสีย ulti ฟรีแล้วเจ๊ยังต้องเสียชีวิตไปอีกด้วยเช่นกัน จังหวะนั้นก็คือนรกแตกมากฝั่งตรงข้ามพยายามจะขึ้นบ้านใหญ่ของพวกเจ๊ให้ได้แล้วเพื่อป้องกันบ้านใหญ่แวนกับอารัมก็เลยต้องสังเวยชีวิตไป ก่อนที่อารัมจะปิดท้ายด้วยการแจกกรวยให้กับเพื่อนร่วมทีมแหมหนูบอกเลยนะทีนั้นเจ๊ก็เลยสวนกลับไปเลยจ้าว่าอารัมอาจจะเข้าไปรอเพื่อนหน่อยเพราะหลายจังหวะมากเลยที่อารัมเข้าไปเปิด ulti ก่อนที่เพื่อนเติมไม่ทันสุดท้ายก็เป็นยังไงล่ะจ้าวินาศสันตโรนะสิเอาเธอหนูทุกอย่างมันก็ผ่านไปโดยที่ยังไม่มีใครได้ God Slayer ตัวนี้แม่บอกเลยว่านาทีนี้งานซุ่มก็ต้องมาแล้วจังหวะนี้เองเมื่ออารูอินเดินแหลมเข้ามาก็ใช้ ulti แบ่งกั้นนางเอาไว้จากกองหลังจากนั้นทีมโบเจก็โถมเข้าไปที่อารูอินจนเป็นเหตุให้เวเรต้องขึ้นมาช่วยรับตีนแทนแต่วายแบบนี้ใครจะเฝ้าแนวหลังของทีมฝั่งตรงข้ามล่ะจ้าก็ไม่มีนะสิจังหวะนี้ลินทีมเจก็โคตรหัวไวนางวกไปตลบหลังทีมฝั่งตรงข้ามจนสามารถปิดคิวนาตยากับเวเรไปได้ในพริบตาและงานนี้แม้ว่าไบรท์ที่เกิดมาใหม่จะพยายามไปรับไวโอท้ายทั้งคู่ก็ต้องขิดเป็นคู่หูดูโอไม่ถูกแวน
แต่สุด
say hello ส่งกลับบอแบบแพ็คคู่โหงานนี้บอกเลยจ้ะหนูว่าเอนซอยครับผมใช่แล้วจ้าฝ่ายตรงข้ามก็ขิดหมดแล้วใครจะปกป้องบ้านอย่างพอแล้วจ้าก็ไม่มีนะสิวันแล้วที่มันเจก็เลยขึ้นมาอย่างเขาได้แล้วก็ไปฝ่าย victory ไปในที่สุดจ้าหนูแล้วแล้วแมตช์นี้ก็จบลงโดยที่เจ๊ยังคงรักษาชัยชนะเอาไว้ได้ท้ายสุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะฝาก main ของอารัมเอาไว้ว่าก่อนที่พี่จะใช้ ulti ช่วยหันมาเช็คด้วยว่าเพื่อนร่วมทีมข้างหลังเขาพร้อมจะเข้าไหมว่าแล้วก็ช่วยโน้ตตัวใหญ่เอาไว้เลยนะจ๊ะหนูบอกตรง